สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทางผมจะมาตอบคำถามเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งหัวข้อของเราจะมาจากไลฟ์เมื่อนานมาแล้ว ตอนช่วงที่มีการปล่อย Homecoming ออกมานะครับ เมื่อปีที่แล้ว ย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเนี่ยคือทางผมได้บอกว่าตัวเกมของเรานะครับ ได้มีการเพิ่มระบบที่เรียกว่า Fast Execute เข้ามาใช่ไหมทำให้เวลาเรากดใช้ท่า Execute เนี่ย มันจะออกได้ไว ตัวละครจะสามารถหวดไม้กอล์ฟทีเดียวโพละแล้วจบเลย ไม่ต้องมานั่งโดน damage เนี่ยคือการทำงานของ Fast Execute แต่เพื่อนๆมือใหม่บางคนนะครับ ยังเข้าไม่ถึงนะ ว่ามีเงื่อนไขยังไง เขาไปทำตามก็แล้ว มันทำไม่ได้เลย อ่ะ มาครับ การทำงานที่แท้จริงนะครับ มี 2 ส่วนด้วยกัน อย่างแรกคือเพื่อนๆต้องอัพ skill class 2ก่อน หากต้องการ Execute สายดาบให้ไว ก็ต้องอัพ Swordplay หรือถ้าเป็นสาย Blunt Weapon ก็ต้องอัพ Striking นะครับ อย่างที่ 2 ซอมบี้ต้องมากกว่า 1 ตัวขึ้นไป หากมีแค่ตัวเดียวนะครับ การ Execute เนี่ย มันจะสุ่มออกทั้งหมดเลย จะเป็นท่าอะไรก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอ 2 ตัวขึ้นไป อันนี้คือการันตีนะครับว่าออกไวแน่นอน ไม่ต้องกลัวเลย ท่องไว้เลยครับ อย่างแรกคืออัพคลาส2ก่อน แล้วก็มีซอมบี้มากกว่า 1 ตัวขึ้นไป ถึงจะสามารถเข้าถึงระบบนี้ได้ โอเคนะ ส่วน skill สาย Close Combat แล้วก็ Powerhouse ในส่วนนี้คือเขาไม่มีท่าที่ไวนะครับ จะยังคงเป็นการกระทืบหัวอยู่ และก็เหวี่ยงอาวุธไปรอบตัวเหมือนเดิม ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ